สวัสดีลูกค้านะคะ ทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับมิ้นอีกแล้วนะคะ มิ้นอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะ วันนี้มิ้นมาอัปเดตนะคะ รถเข้าใหม่นะคะ เป็น โตโยต้า แคมรี่ 2.5 สปอร์ต นะคะ สีบรอนซ์สวยๆ คันนี้เลยนะคะ ลูกค้า วันนี้นะคะ มิ้นจัดอัดคลิปนะคะ อยู่ณวันที่ 27 นะคะ ธันวาคม 2567 นะคะ วันนี้ถ้าใครเข้ามาดูนะคะ เผื่อว่ารถคันนี้นะคะ ขายออกไปแล้วรถคันนี้นะคะ เป็นโฉมปี 2022 ค่ะ ลูกค้าเรียกมาอยู่ที่ 52,000 เท่านั้นเองนะคะ ใครที่กำลังมองหารถ Camry นะคะ โฉมปี 2022 ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องน้ำมันนะคะ ลูกค้า แต่ว่าเป็นเครื่องยนต์ 2.5 นั่นเอง ใครที่สนใจนะคะ ดูคลิปนะคะ ให้จบคลิปนะคะ แล้วก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวมิ้นพาชมนะคะ ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในของรถยนต์คันนี้นะคะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจแล้วฟังก์ชันนะคะ ระบบการทำงานนะคะ คุ้มค่ากับที่ลูกค้าจะซื้อหรือเปล่านะคะ คันนี้นะคะได้เป็นตัวเครื่องน้ำมันนะคะ แต่ว่าเป็นเครื่องยนต์ 2.5 นะคะ ตัวนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นสีเทาดำนะคะ ตัดด้วยโครเมียมนะคะ ของโลโก้ของ โตโยต้า นั่นเองนะคะ ไฟด้านหน้ามี LED นะคะ บอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ล้อแม็กคันนี้ได้เป็นสีปัดเงานะคะ สีโลโก้ของ โตโยต้า พร้อมกับไฟกระจกด้านข้างนะคะ เป็นแบบพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเตือนนะคะ ขณะขับขี่นั่นเองนะคะ ที่จับประตูนะคะ ตัวนี้เป็นแบบโครเมียมให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาจอดนะคะ สดๆร้อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้นะคะจะยังไม่ได้ทำการสปาหรือว่าการปรับสภาพนะคะ รถคันนี้เพิ่งเข้ามานะคะ รอปรับสภาพนะคะ จอดให้บริการลูกค้าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ อยู่ที่สำนักงานสาขาใหญ่นะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1นั่นเองนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงหรือว่ามาทดลองขับได้เลยนะคะ ลูกค้า คันนี้ไฟด้านท้ายนะคะ ยังดูสวยงามนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ท้ายมาให้นะคะ 2 จุด ไฟทับทิมมีมาให้เรียบร้อยนะคะ ไม่มีรอยชำรุดหรือว่าบุบหรือเป็นรอยลักยิ้มใดๆเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับโลโก้ของ Camry นะคะ เป็นสีโครเมียมนั่นเองนะคะ เข้ากับตัวโลโก้ของ โตโยต้านั่นเองนะคะ ลูกค้าสังเกตนะคะว่าไฟหรือว่าลวดลายหรือว่าจะเป็น มุมลวดลายเหลี่ยมของตัวรถไม่มีรอยขูดรอยเขียนหรือว่ามีรอยเสียหายใดๆนะคะ ตัวนี้นะคะมีเซ็นเซอร์มาให้ 4 จุดด้านท้ายนะคะ ลูกค้าจ๋าใครที่สนใจนะคะคันนี้เป็นท่อคู่ให้นะ ซ้ายขวานะคะ เป็นท่อจัดมาให้เรียบร้อยนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะ ใครที่มองหาอยู่นะ ต้องการรถยนต์ระดับผู้บริหารนะคะ ราคาตัวนี้มิ้นลืมแจ้งไปนะคะ ราคาคันนี้นะคะ เพชรยนต์เปิดขายอยู่ที่ 900,000 นะคะ 59,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ สามารถจัดฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มเลยนะคะคันนี้ใครสนใจนะคะ แอดไลน์หรือว่าเข้ามาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะดูด้านในนะคะ ลูกค้าสังเกตนะคะคันนี้นะคะ ไม่ตัวฝากระโปรงฝา ประตูรถนะคะน็อตหรือว่ารอย ที่แผงประตูไม่มีรอยบุบรอยขูดรอยขันใดๆเลยนะคะนั่นให้เห็นถึงว่าสภาพรถยังอยู่ในสภาพที่ดีแล้วก็ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะ เบาะด้านในนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ลูกค้าเป็น มาพร้อมกับเบาะปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยคู่หน้านั่นเองนะคะ ตรงประตู ตรงนี้จะเป็นระบบสตาร์ทอันที่นะคะ ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นแบบ push start มาเลยนะคะ ลูกค้าพวงมาลัย multifunction ให้เรียบร้อยค่ะ ตัวนี้นะคะ หน้าจอกลางมีมาให้เรียบร้อยนะ หน้าจอกลางมีมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ซึ่งเป็นตัว น้ำมันนะคะ แต่ว่าเรามิ้นทดสอบให้ดูนะคะว่าระบบ การขับขี่หรือว่าหน้าจอของเจ้าตัว Camry นะคะ ดูหรูหรามากๆนะคะ ลูกค้า ระบบฟังก์ชันขึ้นเตือนนะคะ ที่หน้าจอเลยนะ ตัวนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 52,217 โลนะคะ ณ ปัจจุบันนะคะ สัญญาณเตือนว่าอุณหภูมิด้านนอก อุณหภูมิอยู่ที่ 34 องศานั่นเองนะคะ หน้าจอกลางนะคะ มีมาให้แบบสัมผัสเลยนะคะลูกค้ากว้างๆแบบนี้เลยนะคะ สามารถที่จะเชื่อมต่อฟังวิทยุ AM ได้หมดเลยนะคะ ครบสวยงามกับคันนี้นะคะ แอร์เป็นแบบ ปรับหมุนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะปรับระดับแอร์นะคะ แล้วก็ได้ทางซ้ายทางขวาเลยนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะแยกส่วนได้นะคะ แล้วก็มีพัดลมแอร์นะคะ ตรงนี้สามารถที่จะปรับได้เช่นเดียวกันเนาะ คอนโซลด้านในนะคะ จะเป็นสีดำตัดด้วยสีลายไม้นะคะ เป็นลายพิเศษของเจ้าตัวCamry นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆเลยนะ เกียร์เป็นแบบออโต้ให้นะคะ มีที่วางแก้วให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กุญแจนะคะเป็นแบบ keyless ให้นะคะ ลูกค้า ออโต้เบรกโฮจัดมาให้เรียบร้อยนะคะ ที่วาง ของสัมภาระนะคะ ตรงห้องผู้โดยสารนะคะ ใครที่สนใจนะคะคันนี้นะคะเครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้นะคะ ลูกค้านี่คันนี้ไม่มีซันรูฟนะคะ ลูกค้า จะไม่มีเป็นซันรูฟให้นะคะ จะเป็นแต่ว่าจะเป็นเบาะหนังนะคะ ตัดด้วยเบาะหนังสีดำนั่นเองสวยๆเลยนะคะคันนี้สภาพสวยนะคะ แล้วก็ การใช้งานน้อยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 50,000 เท่านั้นเองนะใครที่สนใจนะคะ สามารถสอบถาม ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าจะเดินทางนะคะ เข้ามาชมดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ จอดให้บริการนะคะ ทุกวันเลยนะคะด้านท้ายนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านท้ายของเจ้าตัว Camry นะคะ แน่นอนนะคะว่ามีไฟ ส่องสว่างให้นะคะ ตรง ประตูด้านล่างนะคะ ซ้ายขวานะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะมีม่านบังแดดให้นะคะ เป็นแบบ ด้านข้างนะคะ ซ้ายขวาให้เรียบร้อย แอร์ด้านหลังนะคะ จัดมาให้เรียบร้อยนะคะ แอร์แยกส่วนมาให้เลยนะคะ ลูกค้า แอร์แยกส่วนมาให้นะคะ ส่วนตรงด้านตรงกลางจะเป็นที่ วางพักแขนนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็เช่นเดิมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ล้วงของนะคะ ด้านหลังนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้นะคะ ก็เปิดปิดขึ้นนะคะ ก็จะทำให้ห้องผู้โดยสารนะคะ ดูกว้างดู นั่งสะดวกสบายนะคะ เพิ่มไปอีกนะคะ ห้อง legroom headroom นะคะ จัดมาค่อนข้างที่จะ กว้างขวางนะคะ นั่งสะดวกสบายสำหรับผู้บริหารเลยนะคะ คันนี้ ตอบโจทย์ผู้บริหารยุคใหม่นะคะ ที่ ชอบนะคะตัว Camry นะคะ เป็นเครื่องยนต์เครื่อง 2.5 นะคะ วันนี้พามาให้ชมแล้วนะคะ เป็นสีบรอนซ์นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ที่มินรีวิวอยู่ ตัวนี้เป็นโฉมปี 2022 นะคะ ลูกค้า ราคาอยู่ที่ 959,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจนะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ ลูกค้า มาดูรอยเม็ดอาร์ตนะคะ หรือว่าจะเป็น แผงประตูนะคะ หรือว่าด้านข้างไม่ว่าจะเป็นตัวน็อตนะคะ ยังไม่มีรอยขูดรอยบุบใดๆเลยนะคะ ลูกค้า ท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์นะคะ ที่สมรรถนะการขับขี่ที่ดีนะคะ ระบบฟังก์ชันความปลอดภัยนะคะที่ เรียกได้ว่า ครบถ้วนนะคะ Toyota Camry นะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์ลูกค้านะคะ ที่อยากได้รถสมรรถนะในการขับขี่ที่ดีนะคะ แล้วก็ เป็นรถ หรูระดับผู้บริหารนะคะ เข้ามาแล้วนะคะคันนี้นะคะ ใครแจ้งอีกรอบหนึ่งนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถที่จะเดินทางเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือว่าจะเข้ามาทดลองขับนะคะรถ โตโยต้า Camry นะคะ ตัวนี้ได้นะคะ ที่สำนักงานใหญ่เพชรยนต์นะคะ สาขา 1 นะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นั่นเอง คันนี้นะคะ ใครที่ อยากจัดยอดเต็มนะคะ ถ้าเครดิตดีนะคะ สามารถจัดยอดเต็มได้นะคะ ที่ราคา 959,000 บาทนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากผ่อนสบายๆนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะ ดาวน์เพื่อที่จะ ทำให้ค่างวดนั้นลดลงนะคะ บอกเลยว่า คันนี้นะคะโปรโมชั่นนะคะก่อนสิ้นปีนะคะ ใครที่ออกรถที่เพชรยนต์นะคะ เรามีเติมน้ำมันให้ฟรีนะคะ หรือว่า เติมน้ำมันให้เต็มถังนั่นเอง หรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากจะเดินทางเข้ามา ดูรถตัวจริงได้นะคะ เราเปิดให้บริการทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่เวลา 9 โมงนะคะ ถึง 6 โมงเย็นนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่สะดวกที่จะเดินทางเข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ก็เรามีบริการฝากเซ็นไฟแนนซ์ให้นะคะ ทุกที่เลยนะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพใด ๆนะคะ สามารถที่จะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ หรือว่าลูกค้าอยากสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเงื่อนไขการออกรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพที่ลูกค้าทำหรือว่างบดาวน์ที่ลูกค้ามีและต้องการที่จะดาวน์นะคะ สอบถามได้เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยววันนี้นะคะ มิ้นพาชมรถคันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่ามิ้นจะพาไปชมรถรุ่นใดนะคะ แล้วก็เป็นรถรุ่นไหนที่เข้ามาใน เพชรยนต์ของเรานะคะ มิ้นก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้นลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ